โอ้วัตแสเมื่อนี้พอเข้าสองคนสิมาเห็ดเมนูแซ่บแทบกันวัดใบบานห่อสองคนสิมาเห็ดเมนูยังกันดีหน้าห่อนจังสิต้องน้ำแข็งใสต้มยำกุ้งห่อนสี่สิบองศาเนี่ยนะอ้าวยิ่งร้อนยิ่งแซ่บเดี๋ยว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 ยังบ่ทันครบ ต้องมีน้ำปลาน้ำตาลบักเต้าแล้วก็พริกเผาน้ำดิแล้วก็ต้องเป็นบักเต้าจริงแล้วก็พริกเผาแท้ๆเท่านั้นแถมมีข้าวต้มยำก้อนใส่ก้อนเดียวน้ำต้มยำกระแทกเป็ดป๊าเล่นใหญ่ไป มกิดมาเดาเดงแมานกูเกิเดมาเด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 เเาเด ราะนี่คือสูตรมะนาวจริงพริกเผาแท้ทำง่ายมากไม่ยุ่งยากแค่นี่ก็ได้ต้มยำอร่อยแซ่บก่อนเท่าไหร่สามีไม่ใช่หมายถึงราคาก้อนละเท่าไหร่ราคา20บาทจำหน่ายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทุกสาขาแคนสามีเก่าเนะหอมกินอย่างเธอป๊าให้ยังกินน่ะเป็นแซ่บแท้กินน้ำเม่ผู้เบาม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 า ลาปะ <S <S ่ายุดถ่าสิให้แซบก็หนีมันต้องเปิดเพลงมวลๆไปน้ำจู๊ หอมกินหมักน้าแท้ๆรสชาติพริกเผาของจริงแซ่บอีหลีไผ <Sh az> <like noise> ที่ซื้อมาเฮตดตามอย่าลืมแซ่ดวยครับว่าหอมมะนาวเข้มพริกเผาอีหลีบ่ <Sh az> <like noise> <Sh az> <like noise> จวดต้อ